มาค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจาก YouTube Rookie P Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในช่วงของมีเรื่องมีราวนะคะ ซึ่งจะเป็นช่วงของ มีเรื่องแล้วก็มีราว <laughs> ก็คือเป็นเรื่องราวของเพนเองนั่นเองนะคะ ซึ่ง ใน playlist นี้นะคะ ก็ตั้งใจทำเรื่องเกี่ยวกับตัวเองนี่แหละนะคะ แบบซื้ออะไรมารีวิวนู่นนี่นั่นอะไรใช้ดีใช้ไม่ดีเดี๋ยวมาบอกกันนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือของที่เราจะมา unbox ในวันนี้นะคะ ก็เป็นความบ้าบอของเราความเห่อของเรานะ นี่เลยกล่องนี้แตนแตน เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าวันนี้นะคะ เพนสั่งอะไรมาทุกคนไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ บอกใบ้ก่อนว่ากล่องนี้ก็มาจาก DiorBeauty นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ เขาเรียกอะไรเป็นส่วนแบบเครื่องสำอางของแบรนด์ Dior นะคะ หรือ Christian Dior ที่ทุกคนรู้จักกัน อึ๊บ ต้องใช้แรงนะคะ นิดนึง อุ้ย มากล่องเบลเลอร์มากเลย นี่นะคะ ส่วนใหญ่นะ ถ้าเป็น เครื่องสำอาง Dior เพนจะชอบสั่งออนไลน์นะคะ เพราะว่าเราจะได้แพ็คเกจอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะบอกเลย ขออนุญาตหยิบมาด้วย สวยเนาะ ขออนุญาต เมาส์ เนี่ย เพนชอบความใส่ใจรายละเอียดของแบรนด์ Dior นะคะ เนี่ย เปิดออกมากลิ่นน้ำหอมแบบหอมมากนะคะ หอมจริงอะไรจริงนะคะ มีอะไรมาด้วยอีกหนึ่งนะคะ กล่องก็จะเป็นแบบเนี้ย แล้วก็มีแบบ สกรีน Dior ด้วยนะคะ นะคะ ไม่กล่องไม่มีอะไรนี้เดี๋ยวก็ทิ้งนะ แต่หอมมากเลย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่าว่ามีอะไร อ๋อ อันนี้เป็นตัวใบเสร็จนะทุกคน อันนี้เพนบอกก่อนว่าขอโทษที่ unbox ช้านะ ถ้าเกิดว่าแกะกล่องแล้วใครจะอยากได้ของข้างในอ่ะ ตอนนี้น่าจะไม่ทันละ เขาน่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นละนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบส่งใบเสร็จใดๆ แล้วก็มีเป็นใบเสร็จและใบขอคืนนะคะ ซึ่งเราก็ไม่เคยได้คืนนะ เอาออกไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะได้ดูว่าซื้อมาเท่าไหร่ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่า เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะก็คือของที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นแบบเป็นสกินแคร์นะคะของ Dior ซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือเคยไปซื้อเซตนี้ที่ งานที่พารากอนไปแล้วครั้งหนึ่งใช้แล้วโอเค ก็เลยซื้ออันนี้มาอีกนะคะ แต่ ระดับเราคงไม่ได้แบบว่า มามีสาระอะไรนะคะ สิ่งที่อยากได้จริงๆ ของการสั่งซื้อครั้งนี้ ไม่ใช่เครื่องสำอางทุกคน แต่เป็นตัวนี้จ้า อันเนี้ยบอกเลยว่าเห็นเขารีวิวในกลุ่ม ตัวแม่แบรนด์เนมนะคะ ก็เลยแบบอุ๊ยอยากได้ แต่ตอนที่เขารีวิวอ่ะเขาถ่ายรูปมาเพนเห็นเป็นสีเงิน เพนก็พยายามไปกดดูว่าสีเงินมันอยู่ไหนแล้วมันไม่มี ก็สรุปคือมันเป็นสีทองนี่แหละ แต่ว่าอาจจะถ่ายมาสีสว่างอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมาแกะอันนี้ให้ดูกันละกันเนาะ แล้วเดี๋ยวรีวิวสกินแคร์ให้นิดนึง <laughs> นะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้ดูกันนะคะ แล้วก็จะมีของแถมด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาแกะให้ดูกันหมดเลยนะคะ นี่นะคะตัวนี้นะคะเขาเขียนว่า Dior Star Smartphone Ring นะคะ ก็เอาไว้เสียบเนี่ยแหละเนาะ นี่นะ เป็นของแถมในคอลเลกชันนี้ เป็นของแบบแถมของสมนาคุณ ใน รอบนี้นะคะ ถ้าใครแบบ อยู่ใน LINE แอดของ Dior เนาะเขาก็จะมีส่งมาบอกว่าตอนนี้ของเป็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้รู้สึกว่าจะสั่งซื้อของให้ครบ 3,500 แล้วก็จะได้ตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบเนี้ย 3,500 5,000 ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่เพนอยากได้อันนี้ เพนก็เลยสั่งในราคา เซตเครื่องสกินแคร์เนี่ย เพนสั่งมาในราคา 3,700 บาท ก็เลยได้ตัวนี้มานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้มีของแถม เดี๋ยวเพนแกะตัวนี้ให้ดูก่อนนะ น่ารักจังเลยอะทุกคน ตอนแรกก็คิดแบบสั่งมา2อันดีไหม แต่ช่วงนั้นก็แบบซับจางเนาะ ก็เลยแบบอ่ะพอละอันเดียวก่อน คือตั้งใจอยากจะใช้นะคะ แต่ไม่คิดว่าแพ็กเกจเขาจะมาแบบดีขนาดนี้ทุกคน ทุกคนดูนี่ เห็นไหมเอ่ย แพ็กเกจมาดีมาก เป็นกล่องนะคะ แล้วก็เนี่ยทางก้นมีแบบดึงมาแบบนี้ สวยมาก นี่ยังไม่ได้หาซื้อเคสแบบใสๆเอาไว้ใส่เลยนะ เดี๋ยวดึงออกมาให้ดู อ่ะ นี่นะคะ บึ๊บ ออกมาเป็นอย่างนี้ นี่ เวลาใช้ก็แบบ เสียบถืออย่างนี้ได้ หรือว่าเอาไว้แบบ เวลาตั้งดูโทรศัพท์อย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ ก็คืออยากได้อันนี้ ก็เลยต้องสั่งอันนี้นะ ส่วนของแถมนี่ก็คือสั่งให้เพื่อนนะ เนี่ย พวกถุงอย่างนี้ก็เก็บใส่แบบพวก power bank เล็กๆอะไรได้ของสร้อยแหวนนาฬิกาได้นะ อันนี้แล้วหนึ่ง แล้วมีนี่แบบ มีสลักซีดีตรงนี้ทุกคน ทุกคนดูดิ เห็นไหมมีซีดีตรงนี้ สวยมากอ่ะ คือเพนชอบมากเลย เพนชอบอะไรที่แบบ เพนชอบดาว Dior อยู่แล้ว เดี๋ยววันหลังจะมาเอาดาวที่มีมารีวิวเนอะว่าดาวแบบ อันนี้ได้จากอะไรอะไรยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้กลับมากรุงเทพละ เดี๋ยวจะเริ่มว่างทำคลิปมากขึ้นนะ น่ารักนะคะ อันนี้ไป เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อว่าของแถมได้อะไร แล้วก็ของเครื่องสำอางที่สกินแคร์ที่สั่งมามีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นเซตสกินแคร์นะคะ ที่ได้จากกล่อง อันนี้เนาะ ที่เราสั่งมาให้เพื่อให้ครบ 3,500 เพื่อให้ได้ตัว นี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ในแต่ละรอบอ่ะ มันจะมี 3 ตัวนะทุกคน จะได้สกินแคร์ 3 ตัว ซึ่งในแต่ละรอบอ่ะ สกินแคร์จะมี 1 ตัวที่ได้ไซส์จริงนะคะ ซึ่งรอบนี้คือได้เป็นตัวครีมที่เป็นไซส์จริง แต่อันนี้เพิ่งเคยสั่งมารอบ2รอบเนี่ย อันนี้กล่องยังเหลืออยู่ ก็จะได้เป็น ตัวเซรั่มที่เป็นไซส์จริงนะคะ มาเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันดีกว่า ซึ่ง ในกล่องนี้นะคะ เราจะได้อย่างนี้เลย เห็นไหม กระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ และตัวนี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ตัว eye cream มันเหมือน ยังไม่เคยเจอเขาให้ไซส์จริงนะ ตัวกระเป๋ามีซิปนะทุกคน ส่วนใหญ่กระเป๋าเครื่องสำอางไม่ได้ใช้เลยเนี่ย อัน ในนี้ก็มีกระเป๋าเครื่องสำอางอยู่นะ นี่นะคะ เครื่องสำอางก็สกินแคร์ก็จะได้มา3ตัวนะคะ นี่ไงที่เป็นแบบเซรั่มรอบนี้ได้เป็นไซส์เล็ก ซึ่งรอบก่อนอันนี้ได้เป็นไซส์จริงเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเซรั่มตานะคะ ก็เป็นไซส์เล็กนะคะ ส่วนนี้เลยตัวครีมก็คือได้เป็นไซส์จริง จริงๆถ้าสกินแคร์ซื้อเซตเนี้ยเพนว่าก็คุ้มอยู่นะ ตัวนี้ก็ได้เป็นไซส์จริงเลยนะคะ ถ้าใครใช้เซตนี้อยู่มันเกี่ยวกับ age เกี่ยวกับ วัยอย่างเขา <laughs> นะ ก็ลองซื้อดูได้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น ช้อนตัก ไอ้ที่ตัว ครีมนะ ที่เขาให้มาอีกทีหนึ่ง อ่ะ ต่อไป เราจะไปกันที่ของแถมนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเก็บไว้ใช้ กระเป๋าก็เดี๋ยว หาอีกใบหนึ่งก่อน มันมี3ใบ แล้วค่อยเอาไปขายในกลุ่ม Dior ทีเดียว เพราะกระเป๋าเราไม่ได้ใช้ เห็นคนเอากระเป๋า มาขายกันเต็มเลยนะ อ่ะ เนื่องจากเราสั่งแค่ 3,500 เนาะ มันก็จะได้ของแถม2อย่างนะคะ เป็น2ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเซรั่มที่เป็น1ในตัวอันนี้นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นน้ำหอมจาดอนะคะ เป็นแบบเป็นทรงขวดของเขาเลย อันนี้เพนตั้งใจสั่งให้เพื่อนเนาะ เพราะว่าเพื่อนก็ชอบกลิ่นนี้นะคะ เพนก็เลยสั่งไซส์นี้ให้เขาไปเลย เพราะว่า พวกอันเล็กอันน้อยอะเพนสั่งมาแล้วเพนก็บางทีไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้ก็ให้เพื่อนไปก่อน เดี๋ยวไว้วันหลังเราเอามาแจกให้สำหรับคนที่ดูใน playlist นี้กันดีกว่าเนาะ แล้วอีกอันที่น่ารักเลยจะเป็นถุงผ้าค่ะทุกคนก็เป็นเล็กๆแบบหูรูดแบบนี้นะ แล้วก็ สกรีน Dior สีทองนะคะ และสุดท้ายก่อนลาจากนะคะ ก็จะเป็นการ์ดทุกคน ซึ่งเขาก็จะมีให้สั่งทำการ์ดได้ฟรีนะคะ ก็จะเป็นการ์ด Dior แบบนี้ แล้วด้านหลังอ่ะคือสกรีนคำว่าอะไรก็ได้ เพนก็เลยหาพวกคำคมภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย แลดๆไปนะคะอ่ะจบแล้วทุกคนเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูรีวิวกันนะคะคำบ้าบอของเราที่อยากได้แค่นี้ แต่ต้องสั่งอีพวกนี้มาเฉยเลยนะทุกคน ใครได้ตัวนี้แล้วบ้าง ใครสะสมชอบดาว Dior มาคุยกันได้นะคะ ใต้คลิปนี้ค่ะทุกคน บ๊ายบายนะ